ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นคนที่เราแอบชอบจะมีโอกาสที่เขานั้นจะชอบกลับเราไหมนะคะในตรงนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นของคุณคือใครนะคะเขาคนนั้นของคุณคือใคร เขาคนนั้นของคุณนะคะมีโอกาสที่จะเป็นชาวราศีกุมหรือชาววันพุธได้นะคะ แล้วก็เป็นชาวราศีตุลนะคะ Justice แล้วก็ King of Cups นะคะมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ มีโอกาสจะเป็นชาวราศีตุลวันจันทร์นะคะในตรงนี้เนาะก็คือสรุปแล้วเป็นชาวราศีตุลนะคะมีเกิดขึ้นมาเป็นชาวราศีมังกร วันพฤหัสได้นะคะก็คือแหลมมาหนึ่งนะคะในตรงนี้เนาะก็คือมีชาวราศีตุล มีชาวราศีมังกรนะคะในตรงนี้เนาะแล้วก็ เป็นชาววันพุธ นะคะเราก็มีชาววันจันทร์นะคะเราก็มีชาววันพฤหัสเนาะก็คือมีพุธ จันทร์พฤหัสเนาะในตรงนี้นะคะแล้วก็มีตุลกับมังกรนะในตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาแต่เด่นๆเลยในตรงนี้ก็คือเป็นชาวราศีตุลนะคะ จะเป็นตุลพุธตุลจันทร์ในตรงนี้ได้หมดนะคะแต่ว่าจะมีมังกรกับพฤหัสเนี่ยแหละจะเป็นใครนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะอันนี้เราสามารถพิจารณาได้เนาะก็คืออาจจะเป็นแค่ราศีตุลที่ติดมาที่ถูกที่ตรงหรืออาจจะเป็นวันพุธที่ใช่อาจจะเป็นวันจันทร์ที่เป็นเขาหรืออาจจะเป็นวันพฤหัสราศีมังกรก็ได้นะในตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้เราก็ดูนะคะว่าเขานั้นเกิดวันจันทร์ไหมเกิดวันพุธหรือเปล่าเกิดวันพฤหัสหรือเปล่า หรือราศีอะไร ราศีตุลหรือราศีมังกรนะคะสามารถดูได้นะคะในตรงนี้เนาะแล้วก็สามารถดูได้ทุกราศีทุกวันเลยนะคะในตรงนี้เนาะ อาจจะราศีไม่ตรงวันไม่ตรงแต่ว่าเป็น energy ได้นะคะในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วรับแต่สิ่งดีๆเข้าไปนะคะรับแต่สิ่งดีๆรับแต่พลังงานบวกเอาไว้นะคะในตรงนี้เนาะ โอเคนะคะในพลังงานในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงการที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูถูกดูควรดูถูกต้องไปหมดทุกสิ่งอย่างพูดง่ายๆว่าเขานั้นรู้สึกดีกับเราและเขาก็เห็นร่วมพ้องใจกับเราแต่ว่าในความรู้สึกดี รู้สึกเห็นด้วยพ้องใจกับเราในตรงนี้ อาจจะยังมีความไม่แน่นอนไม่แน่ใจเกิดขึ้นอาจจะมีความลังเลต่อการที่จะกระทำหรืออาจจะยัง เหมือนกับยังมีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์หรือในตัวตนของคุณอยู่ในตรงนี้นั่นเองนะคะถามว่าเขาชอบไหมเขาชอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คสถานการณ์ดูนะคะว่า สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะคะ Five of Swords นะคะ ราศีกุมชาววันศุกร์นะคะ หรือ Knight of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เป็น Six of Wands นะคะ ในตรงนี้เนาะบ่งบอกถึงชาวราศีสิงห์ชาววันพฤหัสนะคะ แล้วก็Five of Cups นะคะ ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวราศีพฤศจิกวันอังคารได้นะคะ เราก็อีกใบหนึ่งนะคะ The Hangman นะคะ นะในตรงนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้ก็คือเขายังไม่อยากที่จะชัดเจนกับเรา หรือยังไม่อยากที่จะแสดงตัวตน หรือครอบครองหรือคบหาอย่างจริงจัง หรือยังไม่ต้องการที่อยากจะพยายามอะไรในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากเท่าที่ควร คือพูดง่ายๆว่าคือเขายังไม่ต้องการที่อยากจะพยายามที่จะมั่นคง หรือแสดงถึงความชัดเจน หรือยังไม่อยากที่จะต้องการที่อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ หรือเป็นครอบครัวเดียวกับคุณในตรงนี้เขายังไม่พร้อมแบบนั้น เขายังยึดติดกับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ หรือเหตุผลเก่าๆ เหตุผลเดิมๆ หรือมาตรฐานเดิมในตรงนี้ที่เขาเคยมี เขายังกังวล เขากลัวว่าสิ่งเดิมๆจะกลับมา จะคืนมา แล้วก็จะมาวนเวียน แล้วจะมาหลอกหลอนเขาเหมือนเดิมในตรงนี้นะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับค่อนข้างจะปิดใจเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเขาชอบคุณแล้วนะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในครั้งนี้ล่ะคะ การกระทำค่ะ การกระทำ ความรู้สึก การตัดสินใจ ความถูกใจ อย่างมาก นั่นก็คือการที่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จำต้องพึ่งพาอาศัยการแสดงออก แสดงซึ่งความรู้สึก และความรู้สึกในตรงนี้ คุณจะต้องแสดงถึงการชัดเจนเพื่อให้เขานั้นพึงพอใจ หรือแสดงถึงความรู้สึกที่คุณนั้นพึงพอใจเขา สิ่งที่คุณนั้นมีในตรงนี้คุณต้องทำให้มาก แสดงให้เยอะ ยิ่งรู้สึกดีกับเขามากเท่าไหร่ ยิ่งจำต้องแสดงออกไปให้มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ไม่ว่าคุณนั้นจะ รู้สึกอย่างไรก็ตาม จะอยู่ใน limit ไหนก็ตาม ให้คุณนั้นแสดงออกไป ว่าคุณนั้นมีความรู้สึกดีกับเขา แล้วคุณจำเป็น แล้วคุณจะต้อง แล้วคุณก็ต้องการในการที่จะชัดเจนกับเขาในตรงนี้นะคะ เพื่อให้เขานั้นรู้สึกดี มีความรู้สึกพอใจ แล้วก็เติมเต็ม ซึ่งกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นต้องการหรือปรารถนา สมปรารถนานั่นเอง นะคะ เพราะว่าไพ่พระอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ใต้สำรับอยู่ในตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่คุณนั้นแสดงออกไป คุณรักคุณชอบแค่คุณนั้นหวังดีทำตามใจทำตามความรู้สึกของคุณ และคุณก็ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นราบรื่น ยึดแค่ความพึงพอใจ ยึดแค่ความสุข เท่านั้น แค่คุณนั้นมีความสุข แสดงถึงความสุข แสดงถึงการให้ แสดงถึงความพึงพอใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาที่ก่อเกิดความหนักใจ หรือเป็นประเด็นอยู่ในตรงนี้ก็จะมาลายหายไป แค่คุณทำให้เขานั้นรู้สึกว่าคุณนั้นรักเขา เขารู้สึกดีกับสิ่งที่คุณมอบให้ แค่นั้นก็เพียงพอนะคะ อันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่กำลังจะบอกจะเตือนนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรนะคะ ไพ่ Romance Angel กำลังจะเตือนอะไร Express your love แสดงถึงความรัก Make the effort นะคะ ควรค่าแต่การพยายาม ควรค่าแก่ความพยายามนะ แล้วก็ deception attraction ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณนั้นกำลังจะแสดงออกไป หรือคุณควรที่จะแสดง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นกำลังจะทำหรือมอบให้แก่เขาในตรงนี้คือควรค่าแก่การที่จะกระทำหรือสมควรที่จะกระทำ ในตรงนี้เกิดขึ้น ไม่ควรที่จะซ่อนเร้น ไม่ควรที่จะปิดบัง ไม่ควรที่จะซ่อนเอาไว้ข้างใน ควรที่จะงับออกมา เพื่อที่จะแสดงออกมาให้เขานั้นได้รับรู้ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็น attraction เป็นแรงดึงดูด เป็นแรงดึงดูดเพื่อให้เขานั้นได้รับรู้สัมผัสถึงความรู้สึกที่คุณมี และก็สิ่งที่คุณนั้นต้องการ เพื่อให้ก่อเกิดความสัมพันธ์ที่เป็นไปในตรงนี้เกิดขึ้น นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าโซนจิตวิญญาณกำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะ Wellness นะคะ สุขภาพเนาะ Channeling Sensitivity Let's go ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะDivine Animal นะคะ เหมือนอยากจะออกเนาะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะ คือ Soul Song นะ ยังไงแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือมีความสุขแน่นอนนะคะ ขอเพียงแค่ให้คุณนั้น เหมือนกับ แสดงออก เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความสุข เป็น สภาวะที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ healing healthy เป็นความสัมพันธ์ที่บ่งบอกถึงความสุขภาพดี แล้วก็เป็น energy ที่ดี ในตรงนี้ ถึงแม้ว่าความรู้สึกในตรงนี้อาจจะ บ่งบอกถึงความ sensitive มีความระแวง มีความก่อเกิด มีความไม่พึงพอใจ มีความน้อยใจ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ให้คุณนั้นพึงพอใจอยู่กับสิ่งที่มี สิ่งที่เป็น แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ healthy มีความสุขเข้าไว้ แล้วก็เดินออกจากสิ่งที่รบกวนทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกที่ไม่ดี หรือสิ่งใดที่รบกวนจิตใจคุณให้คุณนั้นเดินออกมานะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วให้คุณนั้นยึดหลัก อาจจะนั่งสมาธิ หรืออาจจะมีการภาวนาร้องขอ หรืออาจจะมีสิ่งยึดมั่น หรือมีที่พักพิงจิตใจในตรงนี้เนาะ เพื่อให้ก่อเกิดความสบายใจเกิดขึ้น และทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่สบายใจ สิ่งใดที่รบกวนจิตใจทำให้คุณนั้นเกิดความกระวนกระวายใจ หรือเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นในตรงนี้ ให้คุณนั้น จับพลังงานนี้ โยนทิ้งไป และคุณก็ไปโฟกัสกับสิ่งที่สงบยิ่งกว่า เพื่อให้ก่อเกิดสิ่งดีๆ กับตนเองและก็ความสัมพันธ์ นะคะ สิ่งใดที่เป็นสิ่งไม่ดีหรือสิ่งลบๆที่ทำให้คุณนั้น sensitive ให้คุณนั้นเดินหน้า และเดินออกจากสิ่ง sensitive ในตรงนี้ซะ นะคะ เพราะว่าสิ่งตรงนี้ไม่ได้ก่อเกิดสิ่งดี ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้น มีสภาวะที่ดี ในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ควรที่จะไปยึดติด คุณควรที่จะ divine animal ในตรงนี้เนาะ ก็คือจะเป็นเหมือนลักษณะที่ เหมือนกับเป็นทาสบริวารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตรงนี้เนาะ จะคอยช่วยเหลือหรือปกปัก หรือพูดง่ายๆว่าตัวคุณนี่แหละจะคอยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยรักษา คอยเหมือนกับดูแลอยู่เคียงข้างอยู่เสมอ และคุณก็คือหนึ่งในบริวารของท่านในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้คุณควรที่จะยึดตนว่าตนนั้นคือบริวารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตนนั้นคือบุคคลที่ควรค่าแก่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น ไม่ควรที่จะไป ยึด หรือถือสิ่งต่างๆที่ก่อกวนจิตใจหรือทำให้สิ่งเหล่านั้นมามีอิทธิพลต่อเรา เพราะว่าถ้าหากสิ่งเหล่านั้นเราอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นมามีอิทธิพลต่อเรา ความสัมพันธ์เราก็จะ toxic ไปด้วยในตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คำทำนายก็มีเพียงเท่านี้ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ